สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเชิญเพื่อนนะครับ ให้มาเล่น TikTok นะครับ มารับรางวัลมารับรายได้จากแอปพลิเคชัน TikTok กันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เข้าไปที่แอปพลิเคชัน TikTok เลยนะครับ
เขาบอกว่านี่คือเกมทดสอบอายุนะครับผม
กดไปที่ฉันนะครับ พอมาหน้านี้นะครับ ให้กดนะครับตรงรูปเหรียญสีเหลืองนะครับ มุมบนซ้ายมือโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิกตรงคำว่าเชิญนะครับ นี่ครับ พอมาหน้านี้นะครับ ก็จะมีเพื่อนๆเลือกนะครับ จะเชิญเพื่อนทางด้วยวิธีไหนนะครับ จะมี Messenger มี Line มี Twitter นะครับ มี Facebook นะครับ ให้เพื่อนๆมาคลิกตรงคำว่าคัดลอกนะครับ คัดลอกลิงก์นะครับ คลิกเสร็จแล้วคัดลอกเสร็จแล้วนะครับ ให้ออกจากหน้านี้เลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมไม่ได้คัดลอกนะครับ เพราะผมคัดลอกไว้แล้วนะครับ ผมมีข้อความไว้แล้วนะครับ ออกทั้งหมดเลยนะครับ
ครั้งหนึ่ง
ออกไปหน้านี้เลยนะครับ แล้วก็ผมได้เตรียมข้อความไว้แล้วนะครับ เป็นข้อความแบบนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เตรียมข้อความอะไรก็ได้นะครับ ที่ดึงดูดที่ให้คนอื่นนะครับ สนใจและเห็นข้อความของเรานะครับ และดึงดูดให้เขามากดคลิกดาวน์โหลด มาเล่น TikTok กับเรานะครับ ผมก็ได้ข้อความมาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้ามาที่ Facebook นะครับ แล้วไปที่ขีด3ขีดนะครับ3ขีด4ขีด1 2 3ขีดเนี่ยครับตาลายได้ผมโอเคหลังจากนั้นนะครับมาที่กลุ่มนะครับ มาที่กลุ่มนะครับ กลุ่มของเรานะครับ เลือกกลุ่มไหนก็ได้นะครับ ที่เพื่อนๆมีนะครับเราจะเป็นกลุ่มหาเงิน กลุ่มหาเงินเข้า wallet นะครับ กลุ่มหางานฟรี กลุ่มรายได้เสริมฟรีอะไรชอบตรงนี้ครับ กลุ่มที่เป็นสาธารณะนะครับ ให้เพื่อนเลือกไปสัก1กลุ่ม กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็ได้นะครับ ผมจะเลือกเข้าไป อันนี้ผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เราจะไม่โพสต์นะครับ ถ้าโพสต์มากๆบางทีเพจ Facebook อาจจะ ขึ้นว่าสแปมก็ได้นะครับ อาจจะกีดกันการมองเห็นหน่อยทำนองนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนมานะครับ โพสต์ที่มีการ แสดงความคิดเห็นเยอะๆนะครับ โพสต์ไหนก็ได้ครับ เราคลิกเข้าไปผมเอาเป็นโพสต์นี้แล้วกัน โพสต์นี้แล้วกันนะครับ ผมก็คลิกเข้าไป นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ แสดงความคิดเห็นก็คือเอาลิงก์ที่ เอาข้อความที่เราเตรียมไว้ที่เราคัดลอกไว้นะครับ มาวาง แล้วก็อีกโพสต์เข้าไปนะครับ ถ้ามีเพื่อนๆคนไหนนะถ้าสนใจอยากจะมาเล่น TikTok แล้วรับรายได้เหมือนเรา เดี๋ยวเขาก็คลิกลิงก์ดาวน์โหลดของเรา แล้วก็กรอกรหัส ของเราเข้าไปเองละครับ แค่นี้ครับ นี้นะครับ ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดใครที่อยาก มีรายได้นะครับ จากการ ทำ กิจกรรมกับ แอปพลิเคชัน TikTok นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่างนะครับ พร้อมกับรหัส นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม